สรรพสัตว์ทั้งหลายในไตรโลกธาตุนี่ข้องกับพระพุทธศาสนานี่ทั้งนั้น ขึ้นตรงกับพระพุทธศาสนาเท่านั้นแต่คุณไม่รู้เรื่องศาสนาเฉยๆจนคนทั้งคนมีตั้งขันธ์ห้าใครไม่มีขันธ์ห้าบ้างในโลกเนี่ยว่ามาสิ แม้แต่สิงสาราสัตว์มันก็มีอย่างเงี้ยมีโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเนี้ย ไปเกิดอยู่ตรงไหนก็ไปเอาที่ขันธ์ห้านี่แหละไปเกิดไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาได้ยังไงคุณไม่เข้าใจเอง พระพุทธศาสนาครอบไว้หมดแล้วเนี่ย ใครว่าใครไม่เกี่ยวมีขันธ์ห้าก็เกี่ยวข้องในพระพุทธศาสนาน่ะมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอาการสามสิบสองไม่ใช่แพทย์บอกเมื่อหมอบอกเมื่อไหร่หมอนี่มาเมื่อวานนี่พระพุทธเจ้ามาไม่กี่กี่พันปีมาแล้วมันจะว่าแต่สองพันห้าร้อยกว่าปีเลยพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนมาตรัสตัดอันเดียวกันเพราะสัจธรรมมีความจริงสิ่งเดียวเนี่ย จะมาจากสิงคโปร์ จะมาจาก อเมริกาจะมาจากฝรั่ง จะมาจากไหนก็แล้วแต่แต่ มาจากพุทธศาสนานั่นแหละ คนที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นะ ได้มาจากพระพุทธศาสนาที่ว่าได้ มนุษย์สมบัติ โภคาสมบัติก็เหมือนกันพระพุทธศาสนานั่นแหละ ต่างคนต่างสัตว์โลกทั้งหลายได้สั่งสมปุญญาบารมีสร้างความดีมาทั้งนั้นมันถึงได้ ได้โภคาสมบัติก็ได้มาจากใครถ้าไม่ได้มาจากพุทธศาสนา แม้สัตว์โลกตัวนั้นจะไม่รู้เรื่องรู้ราวก็แล้วแต่บางคนก็อาจจะว่าได้จากพ่อจากแม่ได้จากบรรพบุรุษได้จากการทำมาหากินเราเอง แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลัง ที่ท่านว่าปุเพกตะปุญญาตาน่ะ บุคคลผู้ได้ทำความดีมาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนได้สั่งสมคุณงามความดีไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนตรงนี้เขาไม่เห็นไงเมื่อไม่เห็นเขาก็มาเอาแต่ปัจจุบัน อย่างที่ถามมามาจากนั้นมาจากสิงคโปร์ มาจากไหนก็มาจากพระพุทธศาสนาทั้งนั้นแหละ ส่วนมาจากสถานที่ที่เขาเรียกว่าประเทศนั้นประเทศเนี้ย มันก็แค่ที่อยู่ของทางกายทั้งนั้นเอง แต่คนมันมันมาจากไหนก็มาจากพระพุทธศาสนานั่นแหละ ถ้าไม่ได้เป็นคนก็ไม่ได้มาจากพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนานี่สร้างคนให้เป็นคน สอนคนให้เป็นคนสอนคนให้เป็นมนุษย์สอนคนให้เป็นเทวดาสอนคนให้เป็น นู่นสูงขึ้นไปเป็นท้าวมหาพรหมสอนคนไปนิพพานนู่น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คนเป็นสัตว์เดรัจฉานแน่นอน เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก ดังนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าก็ครอบไว้หมดก็จริง แต่ไม่ได้ สอนไปเพื่อ เนี่ยไป ให้เป็น สัตว์นรกไปเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ดูสิพระพุทธธรรมสอนของพระพุทธเจ้านี่ ครอบไปหมดอ่ะ ในไตรโลกธาตุอันเนี้ย นี่ได้มาจากดักไหนได้มาเกิดมาเป็นคนส่วนส่วนจะเป็นคนคนป่าคนดงคนดอยคนไหนก็แล้วแต่เถอะมันพ้นจากนรกมาพ้นมาจากเป็นเปรต แต่ละชนิด พ้นจากสัตว์เดรัจฉาน พ้นมาจากสัตว์ อสุรกายพวกเนี้ย มันพ้นมาหมดแล้วเนี่ย อะไรสิ่งอะไรที่ทำให้สิ่งนี้พ้นขึ้นมา พระพุทธศาสนาไงนี่นะที่ว่าพวกเรานี่มา จากไหนมาจากพระพุทธศาสนานั่นแหละ อยู่ในศาสนานั่นแหละเกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งนั้นแหละคนที่ได้เกิดเป็นมนุษย์แม้ใจของคนนั้นจะไม่รู้เรื่องศาสนาเป็นยังไงไม่เข้าใจเรื่องศาสนาเป็นไงก็แล้วแต่เถอะ เพราะความอาศัยอวิชชา ตัวมันทำให้มืด รู้แต่ตอนตัวเองมามาแล้วก็มาเกิดเป็นลูกคนนั้นเป็น ลูกคนเนี้ย ตามแต่ตัวเองเพิ่งจะมารู้ตัวตรงเนี้ยแต่สิ่งที่มัน ละเอียดกว่านั้นมันมองไม่เห็นไง นี่แหละถึงว่าให้พากันเข้าหาศาสนาศึกษาธรรม เพื่อจะนำตัวเจ้าของให้ ไปให้มันได้ อืมมาเข้ามา
มีปัจจัย
อืม
มีปัจจัย
อะไรล่ะเนี่ย
เป็นปัจจัยหรืออะไร
ปัจจัยครับ
มีปัจจัยเหรอ
อืมอืมเอามาวางนี่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ อืม อืม อ๋อ อืมนี่ จากสิงคโปร์ อยู่กี่ปีแล้ว
สิบแปดปีครับ
สิบแปดปี เนี่ยเราถึงบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่ดี มีเครื่องรักษาใจไม่ให้ใจเป็นบ้า เมื่อกี้เนี่ยเรายังว่า พระเคยจัดเคยทำอะไรมันมีอันหนึ่งที่มันไม่ได้ทำมันวิ่งออกไปแล้วไงเพราะมันลืมไง อะไรมันลืมถ้าไม่ใช่กิเลส อะไรมันลืมทำให้เราลืมตัว อะไรมันลืมให้ลืมภพลืมชาติ อะไรมันทำให้เราลืมสร้างบุญสร้างกุศลถ้าไม่ใช่ตัวกิเลสตัวเดียว กิเลสตัวเดียวเท่านั้นมันทำให้หลงให้ลืมหมด อืม ลืมไม่แต่ตัวชาติเกิดของเจ้าของ อย่างที่ว่านี่แหละ การที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แม้ไม่ได้พบพระพุทธศาสนาก็คือได้มาจากศาสนา ซึ่งศาสนานี่แหละที่นำพาให้ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ที่ท่านเรียกว่ามนุษยธรรม ธรรมที่จะให้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ต้องผู้ที่มีศีลห้าเท่านั้นส่วนจะมาก น้อยต่างกันอันนั้นว่าขึ้นอยู่กับเราพอเรามาเกิดเป็นมนุษย์ปุ๊บจะรู้เลยคนนั้นคนนั้นมนุษย์คนนั้นอายุมันสั้น แสดงว่านี่ ศีลห้าข้อปานาไม่บริสุทธิ์ ตายก่อนอายุตายก่อนก่อนเขาเรียกว่า อายุสังขารจะแก่ไปก็มีอย่างเงี้ย นั่นเพราะ มนุษยธรรมธรรมที่จะให้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่จะมีอายุยืน มันบกพร่อง แม้มาเกิดเป็นมนุษย์อายุยืนเจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแอดแอดเป็นโรคประจำตัวตั้งแต่เกิดขึ้นมา นี่ก็เพราะมนุษยธรรมข้อแรก ที่ไปเบียดเบียนเขาแต่ไม่ถึงขั้นตายเขาทรมาน เวลามาเกิดตัวเองก็ต้องมาทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เกิดมาปุ๊บเอาโรคมาปั๊บเลยเอาทุกข์มาพร้อมเลยเนี่ยเงี้ย นี่ ทำที่จะทำให้เกิดเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบเลยบกพร่องตรงเนี้ย เกิดมาปุ๊บเป็นคน ทุกข์จนเข็นใจหาอะไรจะมายาไส้ก็ไม่มี นี่ก็ มนุษยธรรมทำที่ให้ความสมบูรณ์แก่ความเป็นมนุษย์มันบกพร่องด้วยศีลข้อที่สอง ไปฉกไปลักไปปล้นไปจี้ ไปหลอกไปลวงไปต้มไปตุ๋นไปคอร์รัปชันของเขามาอย่างเงี้ย กรรมมันนั้นมันก็เลยทำให้ ตัวเองต้องเกิดมาเป็นคนทุกข์จนเข็นใจทำอะไรก็ไม่ ไม่ขึ้นทำอะไรก็มีแต่หลุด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  อันนี้ก็มาจากอะไร มันเพราะว่าไม่รักษาซึ่งไว้ซึ่งทรัพย์ของเจ้าของ เนี่ยมนุษยธรรมข้อที่สอง ต้องลำบากลำบน ทนหาสิ่งมานี่มาเยียวยาเจ้าของ บางทีหาเช้าไม่พอค่ำหาค่ำไม่พอเช้า ก็เพราะตรงนี้มันบกพร่องไงชาติปางก่อนไปเอาของเขามาสุดท้ายมาก็ต้องไปใช้หนี้เขาโดยการเป็นขี้ข้าเขาเป็นลูกจ้างเขาไปทำเพื่อเพื่อจะ ไป พูดง่ายๆว่า แล้วแต่กรรมมันจะบันดาลคือกรรมหนักก็คือตกเป็นทาส ถูกกดขี่บังคับให้ทำงานแต่ไม่มีค่าตอบแทนนั่นคือกรรมหนักไปเอาของเขามามาก ถ้าเบาๆมันก็ไปตามลำดับลำดับลำดับไปการชดใช้เช่นเอาเอาแรงเอาแรงกายไปใช้หนี้เขาอย่างเงี้ย มันจะเป็นตัวที่จะให้เราได้ ชดใช้อยู่ตลอดแล้วนั่น คิดดูสิ เป็นลูกจ้างเป็น อะไรก็แล้วแต่เป็นเจ้าหน้าที่พนักงงพนักงาน คนที่เป็นข้าราชการหรืออะไรต่างๆถ้ามองได้ลึกซึ้งแล้วนี่ เราไม่อยากพูดพูดไปมันก็จะขวางหูของโลก ทำไมต้องไปทำอย่างนั้นเพราะชาติปางก่อนไปคอร์รัปชันเข้ามา ต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อจะใช้ด้วยแรงแต่ค่าตอบแทนก็ยังมีอยู่ว่ามันเป็นกรรมที่กรรมไม่หนัก ไอ้พวกที่ไปคอร์รัปชันคือเข้ามาโดยที่ โอ้โห มันหนักถึงขั้นนั้นอันนี้เนี่ยต้องเกิดเป็นอะไรรู้ไหมเป็นเป็นสัตว์นรกก่อน กรรมที่มันหนักมันบันดาลให้เป็นสัตว์นรก ไปแล้วก็ เห็นไหมจ่ายมพบาลน่ะ เขาจะเอา ไอ้นั่นน่ะอันแนวดีดเส้นคือมันเขาเลื่อยไม้สมัยก่อนดีดตีตึ๊บขึ้นมาแล้วก็จะเลื่อยผ่า เอาท้องไปกินของชาวบ้านก็เขาก็จะผ่าท้อง เอาปากไปว่าชาวบ้านก็จะเอาน้ำกรดลาดปากเทลงในปากลิ้นยาวเขาก็จะตัดเอาลิ้นด้วยบาปด้วยกรรมไง กรรมแต่ละอย่างละอย่างเนี่ยโอ้โหไปหาเอาสิจะได้เห็น เนี่ยที่ว่าเรื่องศีลห้าเนี่ยก็ถือว่าเป็น ของที่ว่า ประจำกายของมนุษย์ โครงสร้างของความเป็นมนุษย์เรียกว่ามนุษยธรรมธรรมที่จะให้เกิดเป็นมนุษย์แต่มนุษย์คนใดที่ละเมิดศีลข้อไหนข้อไหนข้อไหนกรรมอันนี้มันจะไปตามให้ผล ทุกผลทุกคนอย่างที่ว่า มาเกิด ที่ว่าทำข้อที่สองที่จะให้ความมนุษย์สมให้เป็นให้มนุษย์สมบูรณ์แบบ ก็จะสมบูรณ์แบบด้วยความมีอยู่มีกินมีใช้ ไม่ฝืดให้เคือง เรื่องความเป็นอยู่ปูบายทั้งหลายเนี่ย เพราะเราไม่ได้ไปเอาของคนอื่นมาเวลา มาทำมาค้าขายไม่เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพวกเนี้ยก็เพราะอะไรเพราะฐานะบารมี เขาสร้างมาก่อนแล้วทำอะไรก็มีแต่เพิ่ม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  ไอ้คนที่ทำอะไรก็หลุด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 นี่เพราะอะไรเพราะทำไปทำไปก็มันก็มีแต่คอร์รัปชันเขาหรือไปเอารัดเอาเปรียบไปเอาอะไรต่อมีอะไรมันก็ถูกตัดทอนเดี๋ยวของอ่อน เหมือนคนที่ละเมิดศีลข้อแรกมันก็ตัดทอนชีวิต ละเมิดศีลข้อที่สองมันก็ไปตัดทอนทรัพย์สมบัติเจ้าของ ตั้งแต่ไปเป็นตกนรกหมกไหม้ขึ้นมาแล้วก็มารับใช้ด้วยกันด้วยเลือดด้วยเนื้ออย่างเช่นสิงสาราสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเขาจะฆ่า คนคนนั้นแหละมันจะไปไปได้เลือดได้เนื้อคนนั้นเช่น คนที่บริโภคคนนั้นก็จะไปซื้อกิน ไปเอาเนื้อตรงนั้นแหละมากินเพราะมันมีกรรมต่อกันไง แล้วพูดเรื่องโอ้โห เรื่องบาปเรื่องกรรมเนี่ยแต่ไม่ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยตามไปรู้ไปเห็นซะจนหมดเลยอ่ะ มันสัตว์ตัวนั้นมันไปเอาของคนคนคนนั้นแล้วมันไปฆ่าคนคนนั้นคนนั้นก็ไปฆ่ามัน เนี่ยมันกรรมมันจะพอเหมาะพอดี กับที่มันเกี่ยวข้องกันเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันแบบไหน สัตว์ตัวนั้นมันก็จะไปตกอยู่ตรงนั้นไอ้เพชฌฆาต ที่เคยฆ่ามันน่ะมันกลับมาเป็นคนไอ้คนก็กลับมาเป็นสัตว์สัตว์ตัวนั้นก็ถูกฆ่าด้วยเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวข้องกันอย่างเงี้ย ส่วนเกี่ยวข้องในทางไหนกรรมหนักประเภทใดก็แล้วแต่คนหนึ่งไปล่าเอาชีวิตกันอีกคนหนึ่งเนี่ยไปล่าเอาเลือดเอาเนื้อกันอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดมาก แล้วก็เวลาเบาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ บางคนก็ทำไมคนอยู่เชียงใหม่ก็ไป ไปอยู่ภาคใต้ ไปรับจ้างอยู่ภาคใต้คนอยู่ภาคใต้มาอยู่ภาคอีสานคนอยู่ภาคอีสานไปอยู่ภาคกลางแล้วแต่กรรมมันจะหมุนกันไปอย่างมันมันไปเกี่ยวข้องกับคนไหน กรรมที่มันไปเคย มีต่อกันอ่ะไม่อันนี้พูดทางกรรมไม่ดีซะก่อนมันก็จะไปชดใช้กันด้วยของไม่ดีอย่างเงี้ยเช่นไปเป็นลูกจ้าง หรือไปทำการทำงานอยู่ตรงนั้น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 มันเจ้ากรรมกับนายเวรของมันมันเป็นคู่กันอย่างเงี้ยไปไหนมันก็ไปเจอกันอย่างเงี้ยไม่ว่ากรรมฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีกรรมฝ่ายดีไปคู่กรรมคู่เวรมันจะไปเจอกันอยู่อย่างเงี้ยกรรมฝ่ายไม่ดีมันก็ไปเจอกันอยู่อย่างเงี้ย ไปชดใช้กรรมถึงขนาดว่า โอ้โห ถ้ากรรมหนักมันก็ใช้หนักไปอย่างเงี้ยในชีวิตเลือดเนื้อไป พอมันพ้นมันเบาขึ้นมามันก็จะกลายมาเป็นกรรมที่เบาอีก เช่นเป็นลูกจ้างพอใจที่จะให้กันอย่างเงี้ยมันมีกรรมต่อกันมันถึงเป็นเท่าแก่เป็น ลูกน้องกันถ้าว่าภาษาโลกว่าเป็นเจ้านายกับลูกน้องเนี่ย ดูสิเจ้าเกิดเมืองไทยเจ้าไปอยู่สิงคโปร์ไอ้คนสิงคโปร์มาอยู่นี่มันกลับไปกลับมาเพราะอะไรกรรมมันเคยได้สร้างมาต่อกัน ไม่ว่ากรรมประเภทไหน แม้แต่เป็นคู่ผัวตัวเมียกันนะอยู่เมืองนอกมันก็ยังมามาเจอกันจนได้ว่ากรรมนั้นมันจะดันให้มา เนี่ยกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกมันจะเป็นไปตามกรรมตามกรรมแบบไหนมันจะ ให้ผลใช้อยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะหมด การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ กรรมของผู้ไม่รู้ว่าตัวเองมีบาปมีกรรมเนี่ยกรรมหนาคือกรรมหนักกรรมมันมืดมันบอดด้วยท่านว่าอวิชชา ตัณหาอุปทานเนี่ยมันมันครอบหัวใจไว้จนมืดมืดแล้วจนกระทั่งสัตว์ทำให้คนคนนั้นได้มาเกิดแต่กายแต่ใจไม่รู้จักเรื่องธรรมะธรรมโมอย่างเงี้ยอันนี้ก็มาจากอะไรมาจากการใฝ่ในทางธรรมทางศาสนามันไม่ได้มีในหัวใจมันแค่มีส่วนหนึ่งที่ได้ทำไว้เป็นเศษขึ้นมาเพราะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ อย่างคนก็ไม่ได้พบพุทธศาสนาบางคนก็ได้พบพระพุทธศาสนาบางคนเข้าใจเรื่องศาสนาบางคนก็นำศาสนามาปฏิบัติบางคนก็ได้ปฏิบัติจนกระทั่งพ้นจากทุกข์ไปอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่อำนาจวาสนาปุญญาภิสมภารที่ได้สั่งสมมามากน้อยต่างกันทุกคนมันเกี่ยวข้องกับศาสนาหมด คุณจะบอกว่าคุณไม่มีศาสนาอย่างที่ว่ามาจากสิงคโปร์เนี่ยไม่ไม่มีศาสนาเขาจริงๆเขาก็มีศาสนาทุกคนทุกรูปทุกนาม แม้คนคนนั้นจะไม่รู้เรื่องศาสนา จะเรียกว่าศาสนาใดก็ตามแต่เถอะแต่พอมาถ้าเข้ากับความจริงเนี่ยเครื่องเช่นเกิดแก่เจ็บตายมันก็เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับคำสอนของพระองค์ทุกคนทุกคนอยู่แล้ว ความเกิดแก่เจ็บตายเว้นหน้าไหนบ้างนั่น ทำไมจะไม่ได้เข้าข่ายในคำสอนของพระพุทธเจ้าล่ะ เรื่องศาสนาที่เป็นเรื่องที่ ละเอียดลึกซึ้งมาก ขอให้เราเข้าศึกษาเถอะเราจะค่อยเข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราอยู่ในตำแหน่งไหน เราอยู่ในธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นี่ทรงแสดงไว้นี่อยู่จุดไหนธรรมบทใดจะมีหมดอ่ะ เพียงแต่มันมีใจอันเดียวที่มันใจมืดพอมืดแล้วมันเลยปฏิเสธ ไม่ยอมที่จะเข้าใจไม่ยอมที่จะว่าเราไม่ยอมรับนับถือศาสนานั้นไม่ยอมก็ไม่ยอมเนี่ยระหว่างดีกับชั่วคุณถือไหมนั่น เวลาคุณทำความชั่วคุณคุณรู้สึกไหมนั่น คุณเข้าใจไหมนั่น คำดีคุณก็เข้าใจมันดีชั่วพระพุทธเจ้าก็บอกไว้หมดแล้วนี่ จะว่าไม่เกี่ยวข้องแต่ก็ว่าไม่นับถือเนี่ยคุณจะนับไม่นับถือไม่ถือก็ช่างเถอะอย่างทุกข์อย่างเนี้ยทุกข์สุขอย่างเนี้ย ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอย่างเนี้ย คุณก็สร้างเหตุเหตุนั้นเหตุที่จะทำให้ทุกข์เนี่ยที่ว่าท่านท่านว่าสมุทัยเนี่ยคุณมีสมุทัยอยู่นั่นน่ะ คุณก็ต้องมีทุกข์อย่างเนี้ยเมื่อคุณมีสมุทัยผลของการมีสมุทัยคุณก็ต้องมีทุกข์ แล้วถามมาในหัวใจคุณมีไหมล่ะเมื่อมีคุณก็ต้องมีศาสนาสิ คุณจะไปพูดมั่วเนี่ยคุณไม่เข้าใจเองอะ ว่าศาสนาท่านสอนอะไร เราหาเข้าใจแต่หาหาอยู่หากิน แต่เราไม่เคย เข้าใจถึงความเป็นจริงคือสัจธรรม นี่สัจธรรมนี่แหละคือความจริงสัจธรรมนี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้า สัจธรรมเนี่ยคือศาสนา สัจธรรมคือตัวเจ้าของที่มันเรามีอยู่ตรงนั้นจิตใจดวง ของเราเราไปเข้าใจจุดไหนเช่นคุณไม่รู้เรื่องบาปเรื่องบุญคุณก็เป็นอวิชชา ในศาสนาท่านก็สอนไว้แล้วอวิชชาคือความโง่ คุณมีความโง่ในตัวนี้ไหมคุณมีความฉลาดแต่เรื่องอื่นอย่างเงี้ยแต่คนคนคนโง่เรื่องบุญเรื่องบาปคุณก็อยู่ในอวิชชาที่คำสอนพุทธเจ้าตัดไว้หมดแล้วบอกไว้หมดแล้วคุณว่าคุณไม่เกี่ยวข้องเรื่องศาสนาอย่างไง สรรพสัตว์ทั้งหลายในไตรโลกธาตุนี่ข้องกับพระพุทธศาสนานี่ทั้งนั้น ขึ้นตรงกับพระพุทธศาสนาเท่านั้นแต่คุณไม่รู้เรื่องศาสนาเฉยๆนี่อย่างมีธาตุทั้งสี่เนี่ยดินน้ำลมไฟเนี่ยเอาที่ให้หมอไปเขาวิจัยดูที่คนเรามันก็มีแค่ธาตุทั้งสี่นี่เอง ดินน้ำลมไฟประชุมกันเข้าได้เป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยจนคนทั้งคนมีตั้งขันธ์ห้าใครไม่มีขันธ์ห้าบ้างในโลกเนี่ยว่ามาสิ แม้แต่สิงสาราสัตว์มันก็มีอย่างเงี้ยมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเนี้ย ไปเกิดอยู่ตรงไหนก็ไปเอาที่ขันธ์ห้านี่แหละไปเกิดไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาได้ยังไงคุณไม่เข้าใจเอง ถึงบอกว่าศาสนาที่ครอบโลกธาตุไปหมด ไม่ใช่จะรู้แต่เรื่องความเป็นมนุษย์เมื่ออมนุษย์ยังรู้เลยสัตว์นรกยังรู้เลยเปรตยังรู้เลยสัตว์เดรัจฉานแต่ละจำพวกก็ยังรู้เลยแล้วปฏิเสธได้มั้ยเราอาจจะรู้จะเห็นได้สัมผัสเฉพาะว่าเป็นมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานสิ่งที่มันมีละเอียดกว่านั้นอีกล่ะ ไปเห็นเมื่อไหร่ถ้าไม่ใช่คำสอนพระเจ้า ลึกละเอียดขนาดไหนนั่น คิดดูสิ พระพุทธศาสนาครอบไม่หมดแล้วเนี่ย ใครว่าใครไม่เกี่ยว มีขันธ์ห้ามก็เกี่ยวข้องในพระพุทธศาสนาน่ะมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอาการสามสิบสองไม่ใช่แพทย์บอกเมื่อหมอบอกเมื่อไหร่หมอนี่มาเมื่อวานนี่พระพุทธเจ้ามาไม่กี่กี่พันปีมาแล้วมันจะว่าแต่สองพันห้าร้อยกว่าปีเลยพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนมาตรัสตัดอันเดียวกันเพราะสัจธรรมมีความจริงสิ่งเดียวเนี่ย ไม่ได้มาลบล้างพรบกันนะไม่ได้มาขัดมาแย้งกันเมื่อไหร่พระพุทธเจ้าพระองค์ไหนมาตัดตัดอันเดียวกันคือสัจธรรมความจริงสิ่งเนี้ย มีแต่กิเลสตัวเดียวนั่นแหละมันมาลบล้าง เข้าใจแคบๆตามแต่กิเลสเจ้าของ ใครบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง ขันธ์ห้ามันก็มีทุกคนมันก็เกี่ยวข้องกับศาสนานั่นเอง ไปพอแล้วไปนั่งนู่นจะให้พรเหนื่อยแล้ว
ดีใจครับ
อุตส่าห์มาจากสิงคโปร์ อะไรนะ ฮะ เออกลับไปก็ให้ไปภาวนาพุทโธนะ ค้นหาสัจธรรมมันเนี่ยมันอยู่ในตัวแล้วเนี่ยมันอยู่ในใจแล้วนี่แหละ เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาแล้วไม่นำสิ่งนี้มาหาความจริงแล้วคนนั้นจะอยู่แต่ความจงจอมจะ ความจอมปลอมคนนั้นก็อยู่ที่ความมืด เอาอัตภาพความเป็นมนุษย์ที่ได้เจอพระพุทธศาสนาเอาไปชำระออกสิ่งที่มันทำให้เรามืดถึงเราไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่อย่างเงี้ย ให้มันจะได้รู้จักบาปจากบุญบ้าง เกี่ยวข้องกับศาสนาแต่สติปัญญาเรามันน้อย เรามันโง่อย่างที่ว่าอวิชชานั่นเอง แต่พอพูดเรื่องโง่ก็ไม่ชอบไม่ไม่ไม่อยากฟังอีกหาว่าดูถูกตัวเองอีกเราไม่ได้บอกว่าโง่หาอยู่หากินหาอยู่หากินใครแม้แต่สัตว์มันก็ไม่ได้โง่ที่จะยอมงอมืองอเท้ามึงยอมตายดอกแม้แต่สัตว์มันก็ยังหาพยายามหาของมัน คำว่าโง่ในที่นี้หมายถึงความไม่รู้เรื่อง ของสัจธรรมต่างหาก ให้ไปศึกษาเอาให้ภาวนาเอานะ
อนุโมทนาบุญด้วย อนุโมทนา ค่ะ
อืม
โมทนาบุญด้วย
จะให้พร <coughs> ให้พร สัพพโรควินิมุตโต สัมภสันตาภวันสิโตภเวรมติงกันโตเนียมพุทโธภวสัพพิติโย วิวันชัน หโร โค วินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีคายุโก พิวาทนาสีเรียนสเนจังวนทาปจาย จตารโอธรรมาวันทันติ ยุวันโนสุขัง ภาลัง